ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่ฉันรักและพร้อมที่จะพิสูจน์ไม่
ต่อ มีอะไรพูดกันตรงๆดิอย่าทำแบบนี้ได้ไหม อย่างเงียบสิ ก่อนหน้านี้เราสองคนก็ยังดีๆกันอยู่ ต่อยังบอกอยู่เลยเราเป็นคู่บัดดี้กัน ตอนที่ทำตอนนี้ มันหมายความว่าไง
เราว่าเราล้ำเส้นมากไปว่ะผิง เราคงเป็นบัดดงบัดดี้อะไรอย่างที่ผิงต้องการไม่ได้หรอก เราขอโทษแล้วกัน
คุณหมอคุณหมอคนไข้อเลสค่ะ
หัวใจหยุดเต้นเหรอ
โค้ดสองดูแลครับ สองร้อยจู ถอยถอยถอย ล็อกครับ วางต่อครับ ชีพจรกลับมาแล้วครับ เตรียมดูแลคนไข้ post arrest ครับ
ต้องโดนอาจารย์ว่าหนักแน่ๆเลยอะ
ในเมื่อเราผิดจริงๆ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
แต่เรามีส่วนทำให้คุณตาเป็นแบบนี้ ถ้าเราไม่ไปวุ่นวายกับต่อ ต่อคงจะรู้อาการคุณตาได้เนิ่นๆ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องนี้เรารับผิดชอบเอง อาจารย์ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับเคสนี้
คนไข้มารักษาด้วยโรคหลายอย่างครับ ทั้งความดัน เบาหวาน แล้วก็ส่วนที่คนไข้อเลสนะครับ เพราะว่าคนไข้ติดเชื้อในกระแสเลือดครับ
พยาบาลบอกพี่ว่า ก่อนหน้าคนไข้จะ arrest หมอต่อโพงกับคนไข้แต่ว่าระหว่างนั้นเราสองคนไปเถียงกันอยู่หน้าวอร์ดใช่ไหม ถ้าคนไข้คนนี้เป็นคนไข้ในครอบครัวของหมอเองแล้วก็มาเจอเหตุการณ์แบบอย่างเนี้ย หมอจะรู้สึกยังไง
หนูขอโทษค่ะ
ผมขอโทษครับ ผมยอมรับผิดทุกอย่างเลยครับ ต่อไปนี้จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกครับ
ออกไปได้ละ
แค่นี้เองเหรอครับ
อืมแค่นี้แหละ
อาจารย์จะไม่ดุไม่ทำโทษผมเลยเหรอครับ
พี่คิดว่าหมอคงได้บทเรียนมากพอแล้วล่ะวันนี้
ครับ
หนูขอโทษนะคะคุณตา มันเป็นความผิดของหนูเอง หนูสัญญาว่าจะไม่มีครั้งต่อไป
เป็นไงบ้างต่อ สีหน้าไม่ค่อยดีเลยนะ
เราไม่เป็นไรหรอก เราโอเค
เธออย่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นเลย มันคิดภาพตามไปโดยไม่รู้ตัว ถ้าไม่คิดอะไรอย่าพูดเลย ก็ใจที่มันอ่อนแอ มันเกินรับไว้จริงๆ
อือหือ น่ากินจังเลยแม่
อืม
เอ้ย เอ้าเจ้าต่อ
สวัสดีครับพ่อ
อ่ะสวัสดี เป็นไงบ้างอะ
โอเคครับ
เฮ้ยโอเคนะ
โอเค
แม่
หืม
เจ้าต่อกลับมาแล้ว
ต่อ ทานอะไรมาหรือยังลูกเดี๋ยวแม่ทำให้
สวัสดีครับแม่ ได้ครับ งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับพ่อ
มาแล้วทานเยอะๆนะครับคุณหมอนี่แม่ทำแต่ของชอบต่อทั้งนั้นเลยลูก
เอาเลยเอาเลยลุย
ขอบคุณครับ
เออนี่เจ้าต่อ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะย่าเขาถามหาอยู่เนี่ย เขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเจอหน้าเจอตาเลยนะ พ่อก็เลยบอกไปว่าเจ้าต่อช่วงนี้มันเรียนหนักมากไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่หรอก ใช่ไหมลูก
ครับ
งั้นเดี๋ยวไว้เราหาเวลาไปหาคุณย่ากันเนาะไปกราบคุณย่าคุณย่าคิดถึงมากเลยลูกนี่คุณย่านะมีเรื่องจะถามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ <laughs> ผมว่าบางทีผมอาจจะเป็นหมอที่ไม่ดีก็ได้นะครับแม่
อ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นนะลูก
ถ้าคนไข้คนนี้เป็นคนไข้ในครอบครัวของหมอเองแล้วก็มาเจอเหตุการณ์แบบอย่างเนี้ย หมอจะรู้สึกยังไง
วันก่อนผมทำคนไข้เกือบเสียชีวิตนะครับ
ต่อเล่าให้พ่อกับแม่ฟังหน่อยได้ไหมลูกว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณตาเขาหัวใจหยุดเต้น เพราะผมดูแลไม่ดี รุ่นพี่ที่เป็นหมอเขาเลยมาปั๊มหัวใจให้ แต่ผมเองช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยสักอย่างอ่ะ
แล้ว คุณตาเป็นอะไรไหมลูก
นั่นน่ะสิ
รุ่นพี่ที่เป็นหมอเขาก็ปั๊มหัวใจคุณตาขึ้นมาได้อะแม่ แต่ตอนนั้นผมกลัวมาก
อืมอืม
กลัวว่าคุณตาจะไม่ฟื้นขึ้นมา
ไม่เป็นไรหรอกลูก คนเราเนี่ยมันผิดพลาดกันได้ ก็ถือซะว่าเป็นบทเรียน แต่ว่าความผิดพลาดในครั้งนี้นะ เราต้องจำมันไว้ให้ดี เพราะว่าต่อไปเนี่ยต่อจะต้องช่วยเหลือชีวิตคนอีกหลายร้อยหลายพันคนเลยนะลูก
ครับพ่อ
ถ้างั้นก็กินข้าวดีกว่านะ นี่โอ้โหเนี่ยฝีมือแม่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
แล้วอีกหน่อยต่อก็จะเก่งขึ้นนะครับทานเลยจะได้มีแรงด้วย
นะนะ ใช่ใช่เออดีนะ
ไม่ตักให้ลูกมาตักสิ นี่นี่ออกเรา
อื ม อร่อยอร่อยอร่อย
อืมขืนใจทัน
เนาะ ผักเยอะๆ อืม
เฮ้ยดูดิ พวกเราน่าจะเรียนช้ากว่านี้สองสามปีนะ เผื่อจะได้ไปเรียนที่บางพีอ่ะ
ทำไมวะ
อ้าว ก็ดูดิ สถาบันจักรีนฤบดินทร์ที่บางพีอ่ะ บรรยากาศท่าทางน่าอยู่มากเลยนะ ที่นั่นเขาเน้นเรื่องการออกแบบเลยนะ เขาบอกว่าถ้าสิ่งแวดล้อมดี ก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้และแรงบันดาลใจที่ดีไปด้วย
อืม
แถมยังใกล้ชิดธรรมชาติ มีต้นไม้เยอะแยะเลยอ่ะ โห มีสระว่ายน้ำไซส์ใหญ่ทั้งสองสระ แถมมีลู่วิ่งกับลู่จักรยานด้วยอะ
อืม
ยังมีอุปกรณ์ทันสมัยทั้งเรื่องเรียนเรื่องกีฬา และระบบสารสนเทศอีกนะ สุดยอดเลย
อืม อ้าว ทำอะไรเนี่ย
อุตส่าห์แนะนำสิ่งดีๆให้ก็ไม่สนใจ พอเลยเลิกอ่านได้ละ มานี่
เดี๋ยวไปไหน
เฮอนา มา
โอ้ยไปไหนเนี่ย
ไป
โอ้ยจะพาไปไหนเนี่ยยังอ่านหนังสือไม่เสร็จเลย
ไป
ไปไหน แกชวนฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
มาวิ่งแข่งกัน นับหนึ่งถึงสาม ใครวิ่งไปถึงป้ายตรงนู้นได้ก่อน แล้ววิ่งกลับมาเอาเหรียญนี่ คนนั้นชนะ
แล้วแกจะแข่งวิ่งทำไมเนี่ย
แต่แกต้องสัญญามาก่อนนะ ว่าถ้าฉันชนะ แกต้องเลิกคิดมากเรื่องคุณตานี่อีกอะ
จะไม่ให้เครียดได้ไงวะ ชีวิตคนทั้งคนนะเว้ย
เครียดมันเครียดได้เว้ย แต่นี่ก็ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ แถมอีกอย่างคุณตาก็อาการดีขึ้นแล้วอะแกจะมานั่งคิดมากแบบนี้ทำไมวะ พร้อมนะ หนึ่ง
เดี๋ยว ฉันไปตกลงแข่งวิ่งกับแกตอนไหนเนี่ย
สอง
สามแกก็รู้อยู่แล้วว่าวะถ้าฉันลงแข่งวิ่งกับแกอ่ะฉันก็ต้องชนะแกอยู่แล้ว ฉันเป็นนักฟุตบอลเก่านะเว้ย
ฉันก็นักวิ่งเก่าเว้ยสาม
เหรียญที่ไหนวะ
แกขำอะไรวะ กางเกงมันหลวมนี่หว่า
ก็ขำท่าวิ่งแกแหละ แล้วก็ ใส่บ็อกเซอร์อะไรมาเนี่ย
แล้วทำไมแกไม่วิ่งไปก่อนนะ แกจะได้ชนะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันยอมแพ้ ฉันโอเคแล้ว ขอบใจแกมากนะเว้ย
เออฉันก็แค่ไม่อยากเห็นแกเป็นแบบเนี้ย
เออ ฉันไม่เป็นอย่างนี้แล้วแหละ แต่ขออะไรแกอย่างได้ปะ
อะไรวะ
เลิกวิ่งท่านี้นะเว้ยแล้วก็เลิกใส่บ็อกเซอร์ลายนี้ด้วยนะมันแบบ เห็นแล้วมันไม่โอเคอ่ะ
เออน่ะแกไม่ต้องมายุ่งหรอก
แล้วเคยเก็บเหรียญปะ
เออ
ไปกับหอ
อ่ากลับบ้านไปอย่าลืมที่บอกไปล่ะว่าต้องทำยังไงบ้างไม่งั้นได้กลับมานอนเล่นโรงพยาบาลอีกแน่ๆเลย
เอ้าหมอทำไมต้องพูดดังด้วย
กลัวตาไม่ได้ยิน
ได้ยินแล้ว
งั้นเดี๋ยวหมอไปทำงานก่อนนะตากลับบ้านดีๆ
ครับขอบคุณหมอครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าการเรียนหมอจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม แต่ครั้งไหนที่เราได้เห็นคนไข้ รวมทั้งญาติๆของพวกเขา มองอาจารย์หมอด้วยความศรัทธา นี่เป็นแรงผลักดันให้เหล่านักศึกษาเกิดกำลังใจในการเป็นแพทย์ที่ดี นี่สินะ คือหัวใจของการเป็นหมอ ที่สูบฉีดแรงกระตุ้นไปทั่วร่างกายจนลืมความเหนื่อยล้าเป็นปลิดทิ้ง
งั้นเราไปก่อนนะ
สบายใจแล้วดิ แบบนี้ค่อยดีหน่อยนะ
ต่อไปเนี้ยเราจะตั้งใจเรียน เราจะรักษาคนไข้ให้เต็มที่ อย่างน้อยคนอย่างต่อพงษ์ก็รู้แล้วว่าตัวเองอะเรียนหมอไปเพื่ออะไร ถึงปีห้ามันจะยากแค่ไหนนะ เราก็พร้อมที่จะลุยเว้ย
นี่มันใช่ไอเด็กแว้นที่ขับรถชนโดนัทป่าวะ
ฉันว่าใช่แล้ววะ
ไปงั้นเราไปรักษากันดีกว่า